าวสุดฮอตแห่งภาพยนตร์ซีรีส์วัยรุ่นฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะ คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเก้าสุภัสราธนาชาติ เรียกได้ว่าเป็นสาวฮอตที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้ ด้วยบทบาทสไปร์ค่ะ ซึ่งเป็นสาวสมัยใหม่ที่คิดว่าเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ผู้หญิงเสียเปรียบ ที่ทำให้เธอแจ้งเกิดในชั่วข้ามคืน และทำให้เกิดวลีเด็ด ถ้าอยากกินสไปร์ต้องใส่ถุงขึ้นมาเลยทีเดียว มาต่อกันที่สาวน้อยน่ารักนะคะ อย่างน้องใหม่วีรพร หลายคนคงจะคุ้นเคยนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากับเน็ตไอดอลสุดฮอตที่มีผลงานโฆษณา เอ็ม วี และละครมาอย่างมากมาย ต้องบอกว่าสาวคนนี้ใครเห็นก็ต้องหลงรักทุกคน ด้วยความน่ารักสดใสของเธอนะคะทำให้หลาย ๆ คนรักและติดตามผลงานของเธอเยอะมาก ๆ และผลงานล่าสุดกับภาพยนตร์เรื่องจิตสัมผัส ทรี ดี ค่ะ ต่อกันที่นางเอกที่มีลักยิ้มมหาเสน่ห์อย่างน้องแพทแพทริเซียกูดนะคะหน้าตาของเธอดูน่ารักเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยความที่มีรูปร่างสูงขายาวหน้าเป๊ะบุคลิกใสๆทำให้มีแฟนคลับ และกระแสตอบรับดีเกินคาดกับบทนางเอกเต็มตัวครั้งแรกในเรื่องแค้นเสน่หา ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มโรบอทอย่างหนุ่มสนยุคนั่นเองค่ะ